ยกแก้ว ยกแก้ว โอ้ โทษ ชนแก้ว
เนี่ย เฮาไปเห็นตั้งแต่อยู่บ้าน
ผู้ใดบ่มาเสียใจนำเด้อ
เรียกว่า เอ๊ะ ขี้ตม
โอ้ย มาสวนเราก็ต้องลุยตัว
มาไฮ่มานาเด้ เออ บ่ได้อยู่ห้างแล้ว อยู่แบบนี้
อีกจินตนาการจะเป็นแนวเลยเนาะ
ฮะ
ห้องเป็นห้อง
บ่ มันสิเป็นซุ้ม ซุ้ม เป็นโดม เป็นไอ้เนี่ย เป็นโดมอ่ะ เป็น สังกะสีมีอีกแผ่นหนึ่งนะ ไอ้แผ่นเมทัลชีทอ่ะ ทิ้งอยู่น่ะ ไอ้ที่บอกไม่พอ มันมีแผ่นทิ้งอยู่อะ ใหม่ๆ เลย ทิ้งอยู่ข้างฝาน่ะ ไปเอามาเมื่อวานเนี่ย อยู่มุมทางเนี่ย แผ่นใหม่เลย สีเดียวกันน่ะ ช่างอยู่ ถึงว่าช่างไม่เห็นแน่เลย นั่นน่ะ
อันนี้สวน
สวนผักบุ้ง ป่าผักบุ้ง นาผักบุ้ง
นี่นะ อันนี้ตัวนี้นะหม่องเหี่ยมันหลาย
แต่อยู่นี่บ่มี
บ่
มันมีอยู่พุ้น อยู่ตรงข้ามเฮาอะ หม่องเฮา